สวัสดีค่ะ ช่องไกด์แพทมาแล้วค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทอากาศหนาวแล้วอย่าลืมนำผ้าไหมที่ช้อปปิ้งกับไกด์แพทไปสวมใส่ทุกวันเพราะว่าผ้าไหมคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าผ้าไหมเมื่อสวมใส่ในอากาศหนาวจะทำให้อุ่น แล้วก็เมื่อสวมใส่ในเวลาที่ร้อนก็จะทำให้เย็นสบาย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเก็บผ้าไหมนำมาสวมใส่เลยนะคะ ตอนนี้ท่านที่มีผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอนำมาพันคอเลยเพราะว่าจะทำให้อุ่นและท่านที่มีผ้าถุงผ้าไหมสุรินทร์ที่ไม่ได้อัดกาวและอาบน้ำยาแล้วนำมาสวมใส่ได้เลยจ้าซึ่งคลิปนี้ใครที่เข้ามาชมนะคะ อันดับแรกคุณผู้ชมต้องกดติดตามถึงจะได้ราคาพิเศษ เพราะว่าไกด์แพทจะให้คลิปนี้เป็นของขวัญนะคะ เข้าสู่เดือนธันวาคมคือนำผ้าไหมสุรินทร์เป็นของขวัญปีใหม่ หรือว่านำไปจับฉลากก็จึงมีกล่องให้คุณผู้ชมนะคะที่ นี่เลยนะคะ คุณผู้ชมที่อยากได้ผ้าไหมสุรินทร์แล้วนำไปเป็นของฝากนะคะ ไปเป็นของฝากโดยกล่องนี้เป็นราคา 30 บาท เป็นราคาทุนที่ไกด์แพทไม่ได้แสวงกำไรนะคะเพราะคุณผู้ชมอยากที่จะเลือกใส่กล่องแบบนี้นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะผ้าไหมใส่แบบนี้เดี๋ยวก็จะมีถุงให้ใช่ไหมคะ แล้วก็สวมใส่แบบนี้ แต่ว่าไกด์แพทจะทำให้เป็นแบนๆจะได้ไม่พังนะคะ ซึ่งในนี้นะคะ เขียนว่ามหัศจรรย์ไหมสุรินทร์แล้วก็สุรินทร์ไทยซิลนะคะ ไปเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับบุคคลที่ท่านรัก ถ้าท่านเลือกผ้าไหมสุรินทร์คลิปนี้จึงเป็นคลิปที่1นะคะ ที่จะตอบแทนคุณผู้ชมที่เข้ามาชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทแต่อันดับแรกคุณผู้ชมจะต้องกดติดตามถึงจะได้ราคานี้ถึงไม่กดติดตาม แต่โทรเข้ามาไกด์แพทจะบอกวิธีการกดติดตามว่าต้องทำอย่างไงถึงจะได้ราคานี้ เพราะใครที่เข้ามาชมเฉยๆแวบไปแวบมาไม่ได้ราคานี้ เพราะต้องเป็นแฟนคลับชมประจำของไกด์แพทฮัลโหลเพียงแค่คุณผู้ชมแจ้งการรับชมชมจากจังหวัดไหน และก็ชมมากี่ครั้งก็ถือว่าคุณผู้ชมติดตามแต่อยากให้กดติดตามในช่องที่คลิปนะคะ YouTube นั่นแหละค่ะจะได้ราคาพิเศษนี้ ซึ่งเดี๋ยวมาชมกันว่าไกด์แพทนะคะจะให้ราคาพิเศษเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องชมให้จบคลิปยังไม่บอกราคา เพราะฉะนั้นตอนนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ที่ใครนะคะ อากาศเย็นใช้ผ้าคลุมไหล่เป็นราคาที่ให้คุณผู้ชมที่ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะสำหรับผ้าคลุมไหล่ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะอุ้ยผิดข้าง สวยไหมดูกันนะคะ ตอนนี้ผ้าไหมขึ้นราคาตั้งแต่ วันออกพรรษา เพราะฉะนั้นใครที่เคยช้อปปิ้งผ้าคลุมไหล่หรือว่าผ้าไหมทุกผืนตัดทิ้งไปหมดนะคะ อยู่ที่ราคาณปัจจุบันนะคะ ผืนนี้นะคะ เป็นทอหกตะกอยกดอกลายลูกแก้ว เป็นสัญลักษณ์ของสุรินทร์นะคะ ขนาดกว้าง 65 เซนติเมตรยาว 2 เมตร ให้ราคาพิเศษสำหรับผืนที่ 1 นี้ก่อนนะ ผืนที่ 1 เป็นผ้าคลุมไหล่ แน่ใครสนใจ ให้ชมนะคะความสวยงามของผ้าไหมสุรินทร์ที่เป็นผ้าคลุมไหล่สามารถตัดเสื้อได้1ตัวนะ เดี๋ยวไกด์แพทจะ คลุมไหล่ให้ชมแน่ ว่า ดูสวยดูแพงผ้าคลุมไหล่นะคะ นี่ค่ะ นี่สวยไหมคะ ผืนนี้ราคาติ้งนองติ้งนอง 1,300 บาทนะคะ รวมส่งเซอร์ไพรส์ให้คุณผู้ชมนะคะที่เข้ามาชมเพราะว่าผ้าไหมมีการขึ้นราคาตั้งแต่ ออกพรรษาแล้วแต่ว่าไกด์แพทให้คุณผู้ชมนะคะได้เป็นเจ้าของผ้าคลุมไหล่มีผืนเดียวด้วยเพราะฉะนั้นใครสนใจมีเบอร์ข้างล่างนี้ไว้นะคะและเดี๋ยวมาชมผ้าไหมทั้งหมดนี้ราคาเดียวกันแต่ผืนสุดท้ายจะให้ราคาพิเศษเพราะฉะนั้นตอนนี้รีบเข้ามาชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ชมผืนที่1ผืนที่2จนถึงผืนเท่าไหร่ไม่รู้แต่ไกด์แพทจะให้เป็นราคาเดียวแต่ต้องชมให้จบคลิปถึงจะบอกว่าราคาเท่าไหร่เพราะว่าผ้าไหมมีการขึ้นราคานะคะอันนี้เป็นผืนที่1ที่เข้ามาทักทายสำหรับอากาศที่หนาวเย็นและตอนนี้อุณหภูมินะคะน่าจะมาสัก 17-18 องศาที่จังหวัดสุรินทร์ไม่ทราบว่าภาคเหนือภาคใต้น่าจะไม่มีหน้าหนาวเนาะภาคเหนืออุณหภูมิกี่องศานะเจ้าหนาวบอนะคะภาคอีสานภาคอีสานจังหวัดไหนหนาวที่สุดแจ้งไกด์แพทมาด้วยนะคะในคอมเมนต์นี้เดี๋ยวไปชมผ้าไหมทั้งหมดนี้ที่นำมาให้คุณผู้ชมไปเป็นของขวัญปีใหม่ในราคาเพราะผ้าไหมมีราคาขึ้นแล้วนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องไปชมคลิปเก่าว่าทำไมไกด์แพทไม่ขายราคาเดิมขายอิงตามราคาณปัจจุบันเด้อพิเศษยังไม่บอกเพราะฉะนั้นชมกันให้จบคลิปก่อนนะคะ เป็นลายตะเกานะคะท้องผ้าตรงนี้เป็นสีดำนะคะตรงนี้เป็นสีแดงเลือดหมูตรงนี้เป็นสีเหลืองเพราะฉะนั้นลายตะเกาเป็นลายโบราณตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะคะขนาด1 คูณ 2 เมตรยังไม่อาบน้ำยาเย็บริมทุกผืนนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจ นะคะไกด์แพทให้ชม สนใจนะคะ มีเชิงบนเชิงล่าง ชมติ้งแนวติ้งแนวติ้งแนว นะคะ นี่นะคะ สวยไหมเมื่ออยู่ในตัวคน นี่นะคะผืนที่1ไกด์แพทจะไปไวค่ะ ให้คุณผู้ชมเลือกเองเด้อ ผืนที่1นะคะ ใครสนใจอยากได้ยังไม่บอกราคาชมให้จบคลิปลายตะเกาค่ะ นี่นะคะ ผืนที่1ค่ะ ชมให้จบนะ ผืนที่2ค่ะ ผืนที่2ลายกะเอว ค่ะมาชมผืนที่2ค่ะลายกะเอวเป็นลายโบราณของคนสุรินทร์เป็นภาษาเขมรค่ะซึ่งท้องผ้าเป็นสีเขียวค่ะแล้วก็ทอหางกระรอกด้วยนะคะตีเกลียวหางกระรอกยังไม่บอกราคาผืนที่2นี้นะคะ คนที่ชอบนะเอาคนที่ชอบสีเขียวเหนียวซับ ขนาด1 คูณ 2 เมตรค่ะ ลายกะเอวนะคะ สำหรับคนที่ชอบสีเขียวเหนียวซับ นี่นะคะ สวยไหมคะเมื่ออยู่ในตัวคน ที่หน้าตาดีเช่นนี้ <laughs> อาม่าคุณย่าคุณยายบอกว่าลือกายแพ็คนี่ ลือมั่งจางนายตัวเองจริงๆเอา คนเราก็ต้องชมตัวเองก่อนใช่ไหมคะคุณย่าคุณยายเนาะคุณย่าคุณยายชอบผืนนี้ไหมเบอร์2จ้า เบอร์2ยังไม่บอกราคาค่ะติ้งแนวติ้งแนว ชมให้จบคลิปนะคะ ต่อไปเบอร์3ต่อไปเบอร์3ค่ะเบอร์3เบอร์3นี่ค่ะเบอร์3เบอร์3ลายนี้คุณผู้ชมน่าจะรู้นะร้อยดาวหรือว่าร้อยเส้นนะคะ ร้อยดาวนี้ก็จะเป็นสีนะคะดูนะคะ สีฟ้าสีแดงสีขาวแล้วตรงที่เป็นข้าวหลามตัดเนี่ยเป็นสีเหลืองนี่นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีแดงเลือดหมู เบอร์3นะคะเบอร์3ไกด์แพทจะให้ดู ขนาด1 คูณ 2 เมตร นี่ ร้อยดาว ติ้งแนวติ้งแนวเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่ผืนนี้ใช่ไหมเป็นของคุณย่าคุณยายผู้รับชมช่องไกด์แพทส่วนใหญ่จะเป็นอาม่าคุณย่าคุณยายแม่นบ่คาบ่มีหยังเฮ็ดเบิ่งซื่อๆอยู่บ้านเลยเอฟผ้าไหมกับช่องไกด์แพทแม่นบ่ค่ะเว้าถูกใจกดถูกใจให้แน่เบอร์3นะคะ นี่ เบอร์3นะคะเบอร์3เด้อเบอร์3นะชมลายใกล้ๆ เมื่ออยู่ในคนที่หน้าตาดีแบบนี้ <laughs> อีกแล้วเจ้านี่ คือเว้าจังสั่นเนาะ นะคะแบบนี้ นี่นะคะ แกแพทกำลังผมยาวคุณผู้ชมกำลังเลี้ยงผมค่ะ นะคะ สวยไหมคะ ลายร้อยดาวงามบองามบอกดถูกใจให้แน่ถ้าส้มซื่อๆยังมาบอกราคานะคะสิให้ส้มให้จบคลิป นี่ค่ะ ร้อยดาว นะคะร้อยดาว เบอร์3ค่ะเบอร์3เบอร์3นะ ต่อไปเบอร์4เบอร์4 เบอร์4นี้เป็นลายโอ้โหไม่ค่อยเห็นนะจ๊ะ เบอร์4เป็นลายกุ ลายกุอะไรเนี่ย กุหลาบหิน กุหลาบหิน นี่นะคะกุหลาบหิน กุหลาบหินค่ะ กุหลาบหินเด้อพี่น้อง กุหลาบหิน นี่ค่ะ ชมนะคะกุหลาบหินท้องผ้าจะเป็นสีแดงเลือดหมูค่ะย้อมเคมีทั้งหมดในคลิปนี้ทุกผืนนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นดอกพิกุลหรือว่าโคมห้าแล้วแต่ที่เขาจะเรียกเนาะซึ่งเป็นลายโบราณนี่จะเป็นกุหลาบหินนะคะเห็นไหมเนี่ยสวยมากนะคะ นี่ให้ชมนะติ้งแนว ติ้งแนวติ้งแนวเบอร์4นะคะ อยู่ครึ่งตัว เบอร์4ค่ะ เบอร์4เนาะ ต่อไปสีหนุ่งไหเบิง เบอร์4ค่ะ งามบอ เบอร์4ค่ะสวยไหมคะ เลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่ ผืนนี้ใช่ไหมใช่ไหมของคุณย่าคุณยาย เบอร์4รีบ F มานะคะยังไม่บอกราคาหรอกค่ะให้คุณผู้ชมชมลายก่อนเพราะว่าจิตวิทยาคือให้ชมลายก่อนถ้าชอบลายราคาจะไม่เกี่ยงถูกต้องบ่ค่ะ เบอร์4นะคะต่อไปเบอร์5จ้า เบอร์5เบอร์5เป็นลายใบไม้มีเชิงล่างที่สวยงาม นะคะเบอร์5ให้ดูนะคะเบอร์5จินตนาการของคนทอผ้าไหมก็คือนำสิ่งที่อยู่รอบๆตัวมาแกะเป็นลวดลายแล้วก็มัดหมี่ทั้งหมดนี้เป็น3ตะกอนะคะลายใบไม้ เนี่ยลายใบไม้ เดี๋ยวดูก่อนนะถูกไหมเนี่ย ลายใบไม้ นี่ค่ะลายใบไม้จินตนาการของผู้เฒ่าผู้แก่เป็นลายโบราณนะคะที่ ทำทอกันต่อๆกันมาแกะลายต่อๆกันมานะคะ ลายใบไม้ ไกด์แพทจะนุ่งให้ชมนะคะเบอร์5เบอร์5นี่ค่ะ เบอร์5ค่ะติ้งแนว ติ้งแนว ติ้งแนว ติ้งแนวติ้งแนวติ้งแนวโอ้คือสวยเถอะเนาะ นี่ติ้งแนว เบอร์5ค่ะ ต่อไป มาชมเบอร์6กันนะคะคลิปนี้จะมาไวไปไวนะคะ เบอร์5เดี๋ยวไปชมเบอร์6กัน ค่ะต่อไปเป็นเบอร์6สีเขียวเหนียวซับอีกแล้วจ้า ใส่แล้วเฮงรวยๆค่ะลายนพเก้า ท้องผ้าจะเป็นเขียวค่ะ ทอ3ตะกอนะคะ ผืนนี้เห็นความเป็นไหมบ้านในเส้นพุ่งอย่างชัดเจนเลย ลายนพเก้าสำหรับเบอร์6ค่ะ ผ้าหนามากเลยผืนนี้ เดี๋ยวให้ชม เดี๋ยวไกด์แพทโชว์ผิดอีกนะคะ ลายนพเก้าเบอร์6ค่ะ ดูนะคะ นี่นะคะ เมื่ออยู่ในตัวคนที่หน้าตาดีคุณย่าคุณยายก็หน้าตาดี คุณย่าคุณยายสมัยสาวๆนี่ต้องสวยทุกคนแน่ๆเลยที่ชอบผ้าไหมเพราะว่าใส่แล้วดูดีแม่นบ่ค่ะไกด์แพ็คเจ้าคือว่าถูกใจ <laughs> นะคะแล้วเมื่อสวมใส่อยู่ในตัวคนที่หน้าตาดีอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมดู ลายนพเก้านะคะลายนพเก้า นพเก้าเบอร์6ค่ะคุณผู้ชม ราคายังไม่บอกว่าให้คุณผู้ชมเลือกลายที่ชอบก่อนแล้วจะได้ลุ้นว่า ราคามันเท่ากัน แต่คุณผู้ชมเลือกลายดีกว่าว่าคุณผู้ชม เลือกลายอะไรคุณย่าคุณยายจะได้ซื้อใช้ถูกไกด์แพทไม่แนะนำให้นำผ้าไหมไปเก็บแล้วเพราะตอนนี้นะคะเวลาของเราเหลือน้อยแล้วค่ะเราให้ความสุขด้วยการซื้อผ้าไหมแล้วนำมาใส่ดีกว่าค่ะเพราะว่าใส่แล้วสุขภาพดีใส่แล้วอุ่นต่อร่างกายด้วยนะคะเป็นเบอร์6เราไปชมเบอร์7กันต่อจ้า ค่ะต่อไปเป็นเบอร์7ลายนาคีมีเชิงบนเชิงล่างเขียวเหนียวซับอีกละใส่แล้วเฮงเฮงอีกละ ให้คุณผู้ชมคุณย่าคุณยายเลือกใครที่เข้ามาชมคลิปนี้รีบนะคะ นี่ เชิงบนเชิงล่างด้วย นี่ค่ะเขียวตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเลือดหมูตรงนี้ก็จะเป็นแดงเลือดหมูแล้วก็สีเหลืองแล้วก็มีเหลืองคือเหลืองกับเขียวนะคะผืนนี้เหลืองกับเขียวตัดกันนะ มีเชิงบนเชิงล่าง ให้คุณผู้ชมเลือก นี่ค่ะ เมื่ออยู่ในตัวคน ที่หน้าตาดีเช่นไกด์แพตตี้ <laughs> คุณย่าคุณยายบอกเอ้ยเจ้านี่เนาะ <laughs> พูดไปงั้นละค่ะ คนเราต้องชมตัวเองก่อนใช่ไหมคะคุณย่าคุณยาย แล้วเมื่ออยู่ในโคตัวคนอีกแล้ว นี่ค่ะ นี่เบิ้งค่ะ งามบองามบอ อากาศหนาวค่ะคุณผู้ชมไกด์แพทถอดเสื้อหนาวแล้วก็มาถ่ายทำคลิปค่ะ แต่ว่าใส่ผ้าพันคอไหมเป็นสบายเบี่ยงเนี่ยอุ่นคอเลยคุณผู้ชมมีผ้าไหมนะคะนำมาสวมใส่เลยไม่ต้องเก็บ นะคะผืนนี้ สวยไหม สวย รีบนะคะให้ไวให้ไว ชมให้จบแล้วคุณผู้ชมค่อยเลือกคุณย่าคุณยายจะได้ตัดสินใจได้ถูกนะไม่ต้องซื้อเก็บค่ะซื้อสวมใส่เลยให้แกแพทย์อนุญาเย็บริมแล้วก็ใส่เลยนุ่งใส่เข็มขัดเลยจ้าเดี๋ยวไปชมผืนต่อไปกันเลยค่ะ มาชมผืนนี้ผืนนี้เก๋มากเลยลายดอกมะเฟืองลองจินตนาการที่เราทานมะเฟืองใช่ไหมคะดอกมันเป็นยังไงไม่รู้นะคะแต่มาอยู่ในท้องผ้าสีตรงนี้จะเป็นสีกรมท่าค่ะ ใครตามหาสีกรมท่าแล้วตรงนี้จะเป็นสีเหลืองตรงนี้จะเป็นสีแดงนะไกด์แพทย์บอกนะแล้วก็มีเชิงล่างเป็นต้นสน แบบนี้ต้นสนแล้วก็หัวใจนะคะทอสามตะกอลายดอกมะเฟือง เอ๊ะมันหน้าตาเป็นยังไงเนาะน้องไกด์แพท ก็มาดูนะคะ นี่ค่ะ สีกรมท่าค่ะ เลือกมาแล้วค่ะคัดสรรมาแล้วนะคะว่าให้คุณย่าคุณยายได้สวมใส่ นะคะใครก็ได้นะคะเลือกมาแล้วเมื่ออยู่ในตัวคน ลายดอกมะเฟืองจ้า ดูเลยค่ะ ไม่ต้องดูหน้าไกด์แพทนะคะเดี๋ยวจะชมเพลินเด้ นะคะเมื่อสวมอยู่ในตัวคนลาย อะไรเนี่ย ลายมะเฟืองนะคะ ดู ไกด์แพทเริ่มจะ <laughs> อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ สวยไหมคะ ผืนนี้นะไม่ใช่ไกด์แพท งามบองามบอ นี่ค่ะ สวยทุกผืนเลยเนาะไกด์แพทเลือกมาถูกไหมคะ คุณย่าคุณยายชมให้จบคลิปนะคะแล้วค่อยตัดสินใจนะคะไม่ต้องใจร้อนแต่ว่าต้องรีบโทรเพราะว่ามีคนรับชมทั้งประเทศไทย เขาแย่งกันเพราะฉะนั้นให้ไวให้ไวเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่ต่อไปผืนนี้นาคีประยุกต์ค่ะ สวยมีเชิงบนเชิงล่างเป็น อะไรเอ่ยบายสีค่ะสวยมากทอหนามากผืนนี้นะคะ ผ้าไหมสุรินทร์ที่ไกด์แพทนำมาเป็นผ้าไหมแท้ทอมือจะกี่กระตุกหรือว่ากี่โบราณปลายทางคือการทอผ้าไหมด้วยมือไม่ง่ายค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเยอะคุณผู้ชมผู้ฟังมาเลือกเองเพราะว่าไกด์แพทไม่รู้จริงๆว่าเขาใช้กี่กระตุกหรือว่ากี่โบราณแต่ว่าในราคาแต่ละผืนแต่ละผืนเนี่ยไกด์แพทรู้มาเลยว่าไม่ง่ายนะคะมาชมผืนนี้เป็นลายนาคีประยุกต์ นี่นะคะ สำหรับท่านที่ชอบนะ บางท่านชอบ แบบนี้ก็เลือกเอานะคะท้องผ้าอย่างที่บอกว่า เป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะคะนี่คือโทนของท้องผ้าของผ้าไหมผืนนี้ เมื่ออยู่ในตัวคนจ้า ติ้งแนวติ้งแนว เมื่ออยู่ในตัวคนที่หุ่น ตรงแล้วตอนนี้ <laughs> เริ่มอุดมสมบูรณ์แล้วค่ะคุณผู้ชม สวยไหมคะผืนนี้ลายนาคีประยุกต์เป็นของคุณผู้ชมก็รีบเอฟมาด้วยนะคะ ถ้างั้นไม่ทันนะคะที่รับชมทั้งประเทศไทยไกด์แพทไม่ดูด้วยนะ มีบางท่านเพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้ว คือบททันเขาต้องกดติดตามไง ต้องกดกระดิ่งไง ทั้งหมดนี้นะคะ ตั้งแต่ผืนที่1จนถึงผืนนี้ไกด์แพทให้ราคานะคะ ตอนนี้ผ้าไหมขึ้นราคาแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,700 บาท แต่ไกด์แพทขอค่าขนส่งโปรให้สำหรับคุณผู้ชมที่รับชมทั้งประเทศไทยลดถึงสิ้นปีนี้ ค่าขนส่ง 30 บาท เป็น 1,730 บาททุกผืนตั้งแต่ผืนที่ 1 จนถึงผืนนี้ และคุณผู้ชมก็สามารถบริการเสริมได้ด้วยการแจ้งไกด์แพทว่าอยากอาบน้ำยาเย็บริมเพิ่มอีก 100 บาท หรือว่าขอแค่อาบน้ำยาอย่างเดียวนำไปตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จก็เพียงแค่ 80 บาท เป็นการเสริมจากไกด์แพทที่ไม่ได้คิดราคาเพิ่มเลย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะเอฟผ้าไหมในราคาผืนที่ 1 จนถึงผืนปัจจุบันนี้อยู่ที่ 1,700 ส่ง 30 บาท ทั่วไทยยกเว้นพื้นที่ห่างไกล ซึ่งต้องมาคุยหลังไมค์ว่าท่านอยู่จังหวัดอะไรที่เขาให้เป็นพื้นที่ห่างไกลนะคะ และผืนสุดท้ายท้ายสุดเป็นคนที่เข้ามาชม จนจบคลิปและอยากเอฟผืนนี้มาดูผืนสุดท้ายนี้กันจ้า ท้ายในคลิปนี้ให้ราคาพิเศษที่ลดจากปกตินะคะ ให้ 1,600 บาท ลายน้ำไหล ส่ง 30 บาท เป็น 1,630 บาท เอาใจคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาชมและชมจนจบคลิปนะคะ เป็นลายน้ำไหล 3 ตะกอจ้ะ ยังไม่อาบน้ำยาทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ 1,630 บาท ผ้าไหมขึ้นราคาแล้วนะคะ แต่คุณภาพการทอที่ไกด์แพทคัดสรรมายังเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งผ้าไหมลายน้ำไหลนี้ ท้องผ้าจะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ แล้วก็มีสีเหลืองนะคะ สีชมพู เดี๋ยวให้ชมว่าน้ำไหลผืนนี้1 คูณ 2 เมตรนี่ซ้ำกันไหม เพราะว่าลายน้ำไหลอย่างที่แพทบอกเนาะ ทอเนี่ยเอาหัวหมี่มาทอเนี่ย จะไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นผืนนี้ให้ชมเต็มๆเป็นผืนสุดท้ายในคลิปนี้ให้ราคา 1,630 บาทจ้า ดูกันนะคะ ดูกันเลย เพราะฉะนั้น สนใจนะคะ คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่เบอร์ไกด์แพท ก็ต้องจดไว้ด้วยนะคะ บอกไว้แล้ว 1709 แต่ถ้าท่านใดที่ชมเป็นประจำและแอดไลน์แล้วยิงเป็นเบอร์โทรมาค่ะว่าต้องการเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 บางทีทักแชทไปไกด์แพทไม่ได้อ่านนะคะปิดการแจ้งเตือนเพราะฉะนั้นเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกไลน์ที่ใช้รีบโทรมาเป็นการขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาชมช่องไกด์แพทและกดติดตามจึงจะได้ราคานี้คือกติกาของคลิปนี้นะคะใครที่ไม่กดติดตามต้องโทรเข้ามาและบอกว่าจะทำอย่างไรไกด์แพทจะแนะนำด้วยนะคะให้ชมว่าเมื่ออยู่ในตัวคนลายน้ำไหลราคาพิเศษนี้เป็นจังใดน้องามบองามบอ นี่นะคะลายน้ำไหล โอ้โหไกด์แพทนี่พุงจริงๆเลยเนาะนี่เลยนะคะ ผืนสุดท้ายนี้ค่ะใครจะเป็นเจ้าของรีบโทรมานะคะอ้าวจบแล้วคลิปนี้แล้วก็จะมีตอน2นะคะท่านไหนที่ยังไม่พอใจ ในทั้งหมดคลิปในทั้งหมดผืนนี้เดี๋ยวมีตอน2ตอบแทนคุณผู้ชมที่เข้ามาชมเพื่อให้สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมนำผ้าไหมสุรินทร์ไปเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้จบแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและก็เพิ่งเข้ามาชมเพราะว่าและขอบคุณท่านที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทและก็เดินทางมาช้อปปิ้งที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์โดยที่รับชมจากช่องไกด์แพทเพราะว่าแม่ค้าแจ้งหลายท่านหรือว่ารับชมมาจากจังหวัดเพชรบุรีเหมารถตู้มาซื้อผ้าไหมที่ตลาดนัดอันนี้คือจุดประสงค์ของการเป็นไกด์ให้ท่านได้มาช้อปปิ้งบ้านไกด์แพทแต่ถ้ามาไม่ได้ไกด์แพทจะโพสต์ผ้าไหมแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งนะคะเมื่อสักครู่นี้เมื่อเป็นวันเสาร์ก็ทราบมาว่ารับชมจากช่องไกด์แพทเดินทางขับรถมาจากจังหวัดพิษณุโลกมาช้อปปิ้งผ้าไหมด้วยแล้วก็อีกสายหนึ่งจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเดินทางมาโทรเข้ามาสายตรงกับไกด์แพทเลยว่าเดินทางมาอยู่แล้วก็มาถึงแล้วแต่ว่าพลาดเจอไกด์แพทเพราะว่าไกด์แพทถ่ายทำผ้าไหมจะถึงแค่ประมาณสัก 11 โมงนะคะไกด์แพทก็ต้องไปจัดรายการวิทยุก็เลยไม่เจอกันเพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถเข้าไปซื้อตลาดนัดได้ทุกร้านค้านะคะไกด์แพทประชาสัมพันธ์ให้ทุกร้านค้าแล้วก็บอกแม่ค้าด้วยว่ารับชมมาจากช่องไกด์แพทแม่ค้าจะลดราคาพิเศษให้ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทไม่ซื้อไม่ว่ากันกดถูกใจเป็นกำลังแรงใจในการตัดต่อแล้วก็ถ่ายทำด้วยนะคะเพราะว่าไกด์แพทมีกำลังใจมาจากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณย่าคุณยายคุณพี่คุณน้าที่นั่นแหละค่ะเป็นกำลังแรงใจเพราะว่าถ้าไม่มีทุกท่านก็มีวันนี้เราไกด์แพททำช่องมาเป็นเรื่องราวของคนสุรินทร์เป็นวิถีแต่ทุกท่านชอบผ้าไหมสุรินทร์ก็ต้องนำมาให้ชมแล้วก็ช้อปปิ้ง สำหรับท่านที่เดินทางมาไม่ได้คลิปนี้ Thank you so much for watching me from many country ลาไปแล้วแล้วขอบคุณทุกท่านที่รับชมทั้งประเทศไทยคนไทยในต่างแดนทุกประเทศที่ไม่ได้กล่าวถึงด้วยวันนี้ลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าจะช้อปปิ้งและก็ชมตลาดนัดผ้าไหมที่ช่องนี้สวัสดีค่ะ รักคุณผู้ชมทุกท่านเลยค่ะบ๊ายบายลาไปแล้วสวัสดีค่ะ ยังไม่จบค่ะทบทวนเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้ชมผ้าไหมที่ลายชัดๆแบบนี้ในการตัดสินใจนะคะเพราะสีนี้เป็นสีจริงมากที่สุดที่การถ่ายทำแต่ว่าแกแพทยืนพูดนี้เจอแสงไฟก็จะสว่างเพราะฉะนั้นผืนนี้คลิปนี้ถ่ายทำอย่างละเอียดเพราะฉะนั้นกดถูกใจเป็นกำลังแรงใจในการถ่ายทำให้ด้วยนะคะสนใจก็ติดต่อมานะคะรีบโทรมาหลังจากชมคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการแย่งทั้งประเทศไทยเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่ให้ไวให้ไวไกด์แพทรออยู่จ้า